ออมเงินยังไงก็ไม่ได้สักที หมดปัญหานี้ด้วย ห้า วิธีเด็ด ฉบับสาวออฟฟิศ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เมย์จะมาเมาส์มอยเรื่องใกล้ตัว ที่เชื่อว่าสาวๆวัยทำงานแบบเราต้องเคยเจอ นั่นก็คือ อยากออมเงินจะตายชัก แต่ทำไมทำไมมันถึงไม่ได้สักที ใครที่กำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ ยกมือขึ้นรัวๆเลยค่ะ เพราะเมย์มี ห้า วิธีเด็ด ที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรออมไม่ได้ แล้วไปสู่เส้นทางการเงินที่มั่นคงและสวยๆได้จริงค่ะ มาเมาหน่อยสิทำไมทำไมเราถึงออมเงินไม่ได้กันนะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าอะไรคือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้การออมเงินของเราไม่เป็นไปตามเป้าหมายกันบ้างคะ หนึ่ง เงินเดือนชนเดือน หรือบางเดือนก็ไม่ชนด้วยซ้ำ บางทีเราก็รู้สึกว่าเงินรายรับมันไม่พอรายจ่ายจริง ๆ นั่นแหละค่ะ สอง สายเปย์ตัวแม่ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมทำเอาใจสั่น โดยเฉพาะช่วงเลขเบอร์เบิล หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสองจุดสิบสอง นี่คือพังพินาศ สาม ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ออมไปทำไม ออมไปเท่าไหร่ คำถามเหล่านี้ไม่เคยมีคำตอบ ก็เลยไม่ได้เริ่มสักที สี่ ผัดวันประกันพรุ่งเก่งเก่ง เดี๋ยวค่อยเริ่ม รอเงินเดือนออกก่อน เป็นประโยคที่เราพูดกับตัวเองบ่อยกว่าคำว่ารักนะอีกค่ะซิส ห้า มองข้ามเงินเล็กน้อย คิดว่าเศษเงินกี่บาทไม่ได้มีผลอะไรกับการออม สุดท้ายมันก็งอกเงยกลายเป็นศูนย์ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะวันนี้เมย์จะมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พาคุณไปสู่การออมเงินแบบใหม่สับๆไปเลยค่ะ ห้า วิธีเด็ดพลิกชีวิตการออมของคุณ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและจับต้องได้ ไม่งั้นจะออมไปทำไมล่ะคะซิส การจะไปถึงจุดหมายได้ ต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าจะไปที่ไหน การออมเงินก็เช่นกันค่ะ แทนที่จะบอกว่าอยากมีเงินเก็บเยอะๆ ลองเปลี่ยนเป็นจะออมเงินให้ได้ ห้าหมื่น บาทภายใน หนึ่ง ปี เพื่อเป็นเงินดาวน์รถยนต์คันใหม่ หรือจะออมเงินเดือนละ สามพัน บาท เพื่อสร้าง Emergency Fund ให้ได้ หก เดือนของค่าใช้จ่าย กำหนดระยะเวลาจะออมให้ได้ภายในกี่เดือน กี่ปี กำหนดจำนวนเงิน ต้องการออมให้ได้เท่าไหร่ กำหนดวัตถุประสงค์ ออมไปเพื่ออะไร เช่น เที่ยวรอบโลก ซื้อบ้านในฝัน ลงทุนเพื่ออนาคตเก๋ๆ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะสร้างแรงจูงใจให้เราอยากออมมากขึ้น และทำให้เราเห็นภาพความสำเร็จได้ชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ สอง จัดทำงบประมาณ Budgeting และติดตามการใช้จ่าย รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง นี่คือหัวใจสำคัญของการออมเงินเลยก็ว่าได้ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีเงินเหลือพอให้ออม ถ้าเราไม่รู้ว่าเงินของเราไปอยู่ที่ไหนบ้าง บันทึกรายรับ รายจ่าย ใช้แอปพลิเคชันเก๋ๆ สมุดบัญชีน่ารักน่ารัก หรือแม้แต่ Excel ก็ได้ค่ะ เลือกวิธีที่เราถนัดที่สุด แบ่งหมวดหมู่การใช้จ่าย ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าช้อปปิ้งของแพงๆ ค่ากาแฟแพงๆ เป็นต้น วิเคราะห์และตัดลด เมื่อเห็นภาพรวมแล้ว เราจะพบว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่เราสามารถลดทอนได้บ้าง เช่น ลดการซื้อกาแฟแก้วละร้อยทุกวัน ลดการสั่งอาหาร Delivery บ่อยๆ การทำงบประมาณจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมทางการเงินของตัวเอง และควบคุมการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สาม ใช้หลักการจ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first คนอื่นรอได้แต่ตัวเองต้องมาก่อน นี่คือเทคนิคที่นักการเงินทั่วโลกแนะนำค่ะ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี ให้เราโอนเงินส่วนหนึ่งเข้าบัญชีเงินออมทันที ก่อนที่จะเอาไปใช้จ่ายกับสิ่งอื่นใดค่ะ ตั้งค่าโอนอัตโนมัติ ให้ธนาคารตัดเงินจากบัญชีเงินเดือนไปยังบัญชีเงินออมโดยอัตโนมัติในวันเดียวกันกับที่เงินเดือนเข้า เริ่มต้นจากน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องออมเป็นจำนวนมากตั้งแต่แรก อาจจะเริ่มจาก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นเมื่อเราเริ่มคุ้นชิน การทำแบบนี้จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเราได้การเงินออมไว้แล้ว และจะไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเงินเหลือให้ออมอีกต่อไปค่ะ สี่ แยกบัญชีและทำให้การถอนเงินยากขึ้น เห็นแล้วคันมืออยากช็อปต้องอดทน ถ้าเราเอาเงินออมไปรวมกับบัญชีที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โอกาสที่เราจะเผลอถอนออกมาใช้ก็มีสูงมากค่ะ เปิดบัญชีเงินออมแยกต่างหาก อาจจะเป็นบัญชีออมทรัพย์แบบปลอดภาษี หรือบัญชีที่ถอนยาก เช่น บัญชีที่ต้องแจ้งล่วงหน้า หรือบัญชีสำหรับการลงทุนไปเลยก็ได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการพกบัตร เอ ที เอ็ม ของบัญชีเงินออม หรือถ้าเป็นไปได้ให้เก็บสมุดบัญชีเงินออมไว้ในที่ที่เข้าถึงยาก เพื่อลดโอกาสในการถอนเงินออกมาใช้โดยไม่ตั้งใจ การแยกบัญชีจะช่วยสร้างกำแพงป้องกันไม่ให้เรานำเงินออมออกมาใช้จ่ายอย่างไม่ตั้งใจค่ะ ห้า หาแหล่งรายได้เสริม หรือเพิ่มทักษะเพื่อเพิ่มรายรับ ทางออกของคนรายได้ไม่พอ บางครั้งการลดรายจ่ายอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ โดยเฉพาะถ้าเรามีรายได้จำกัด การหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มขึ้น จะช่วยให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้น และบรรลุเป้าหมายการออมได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ หางานอดิเรกที่สร้างรายได้ เช่น สอนพิเศษ รับงานฟรีแลนซ์สายที่เราถนัด ขายของออนไลน์ที่กำลังฮิต พัฒนาทักษะใหม่ๆ เรียนรู้ภาษาที่ สาม เรียนรู้การตัดต่อวิดีโอ พัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้งานที่ดีขึ้น หรือรายได้ที่สูงขึ้นในอนาคต การเพิ่มรายรับจะช่วยให้เรามีพื้นที่ในการออมมากขึ้น และยังเป็นผลดีต่อภาพรวมทางการเงินของเราในระยะยาวด้วยค่ะ สรุปและเมาท์มอยทิ้งท้าย การออมเงินไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ในพริบตาเดียวนะคะซีส มันต้องอาศัยวินัยและความสม่ำเสมอ อย่าท้อแท้ถ้าบางเดือนทำไม่ได้ตามเป้าหมาย ให้มองเป็นบทเรียนและปรับปรุงในเดือนต่อไป จำไว้เสมอว่าการออมเงินวันนี้คือการสร้างความมั่นคงและความสบายใจให้กับชีวิตในวันหน้า เริ่มต้นวันนี้ดีกว่ารอวันพรุ่งนี้เสมอค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถาม หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์การออมเงินที่น่าสนใจ สามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับเมย์ได้เสมอเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อยากให้เมย์มาเมาเรื่องการเงินอะไรอีกบอกได้เลยนะ